สวัสดีครับต้าเหนิงสอนเทรดนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เรามาแกะจุดเข้าอาจารย์ของผมกันต่อนะครับ ซึ่ง คลิปนี้นะครับ อาจารย์เขาเทรดทองนะครับผม เป็นจำนวน 20 หลอตนะครับ เล่นซื้อขึ้นนะครับ ก็เป็นวันที่ 21 เดือน 4 นะครับ 2021 นะครับ ขาดทุนไปประมาณ 1,770 ดอลนะครับผม หรือว่าประมาณ 63,000 บาทนะครับสำหรับการเทรด 20 หลอตนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปดูจุดเข้าของเขากันนะครับ ปึ๊บ เรามาดู time frame day ก่อนนะครับ time frame day นะครับ วันก่อนหน้าครับจบ bullish นะครับ แล้วก็สร้างแนวรับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ จังหวะนี้เขาเบรกปลายไส้ time frame day ขึ้นมา เพื่อที่จะขึ้นมาเติมไส้แล้วนะครับเนี่ยครับเขาขึ้นมาแล้วนะครับ ตอนนี้เหมือนกำลังจะย่อตัวลงมานะครับ เราไปดู time frame 4 ชั่วโมงนิดนึง 4 ชั่วโมงนะครับ แท่งก่อนหน้านะครับเขาจบ bearish นะผมสร้างแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ตอนนี้กำลังเด้งกลับขึ้นไปนะครับ ซึ่งตอนนี้แท่ง 4 ชั่วโมงยังไม่จบแท่งนะครับ แท่ง bullish แท่งนี้นะครับ เราไปดู time frame 1 ชั่วโมงนิดนึง 1 ชั่วโมงก็ยังไม่จบแท่งนะครับ 30 นาที จังหวะนี้นะครับ เราจะเห็นว่าก่อนหน้านี้เราสามารถตีกรอบนี้ได้นะครับผม ก็มีแท่งนี้นะครับ เบรกลงไปนะครับผม แต่ว่าจังหวะนี้เราจะไม่เล่นลงต่อนะครับ เพราะว่าซ้ายมือ มีแนวรับนะครับผม แล้วจังหวะนี้ มีแท่งนี้นะครับเขาเบรกกลับมาอยู่ในกรอบนะครับ แต่ว่า ถ้าเราดูดีๆนะครับ ตรงนี้เขาติดต้านตรงนี้อยู่นะครับ นี่นะครับผม แต่ว่าจังหวะที่อาจารย์เข้านะเขาเข้าเบรกปลายไส้ของ แท่งนี้นะครับผม แล้วก็วาง stop loss ไว้โซนนี้นะครับ เราไปดูจุดเข้าเขากันนะครับ แต่ผมมองว่าจังหวะนี้คือติดแนวต้านตรงนี้อยู่ไง เขายังไม่ได้เบรกแท่งเทียนยังไม่ได้จบเหนือแนวต้านเนี่ย แล้วเขาก็วิ่งขึ้นมาค่อนข้างแรงนะผม ประมาณกี่แท่งอะ วิ่งขึ้นมา 500 กว่าจุดแล้วนะครับ การที่จะวิ่งขึ้นไปต่อก็ค่อนข้างยากนะครับ <coughs> นาทีที่ 38 เนี่ยจังหวะนี้เขาเข้าไปแล้วนะครับ ส่วน stop loss นะครับก็ ขอดู 5 นาทีนิดนึง ประมาณ 90 จุด 100 จุดนะครับผม จังหวะนี้ผมคิดว่าเขาวาง stop loss แบบ นี่นะครับ การที่แท่งเทียนเบรกออกไปแรงๆแบบนี้นะครับ เขาไม่ควรจะกลับมาอยู่ในกรอบนี้แล้วนะครับ นี่นะครับ กรอบนี้นะครับ ก็เลยเป็นจังหวะที่เขาวาง stop loss ไว้บริเวณนี้นะครับ เพราะว่าถ้าไว้วางเนี่ย โดนเต็มๆ200 จุดนะครับผม ก็จะตามกลับมายากกว่าเดิมนะครับ เขาก็เลยวางไว้ เนี่ยเห็นไหมบริเวณนี้นะครับ เขาออกไปช่วง 14:53 เนี่ยจังหวะนี้กำลังจะย่อตัวแล้ว ปุ๊บเรียบร้อยนะครับ 14:53 น.นะครับ เขา stop loss ไปเป็นที่เรียบร้อย เห็นไหมถ้าเราไปวาง stop loss ตรงเนี้ยเป็นไง เสียวแล้วนะครับ พึบ ก่อไปนิดนึง ตอนนี้ตลาดนิวยอร์กเปิดเป็นที่เรียบร้อยนะผม พึบ เป็นไง มีข่าวเล็กน้อยนะครับ ลงมา กิน stop แล้วก็ลากกลับขึ้นไปนะผม แท่งนี้ก็เบรกแบบปิ่มๆแล้วเนี่ยเห็นไหม ไม่รู้พ้นหรือเปล่า แต่จังหวะที่เขาเข้าจังหวะเนี้ยคือ ยังไม่เบรกไงก็เลย มีโอกาสโดนค่อนข้างสูงนะครับ เนี่ยลากขึ้นไปต่อเลย โอ้โห ก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าผมขอบคุณครับ